มื้อนี้พามาเบิ่งนกกระทาครับ ซื้อมาเลี้ยง แต่บ่รู้สาเหตุครับ มันเป็นหยังคือบ่ไข่อยู่ ซื้อมา 30 โตครับ นี่ยังประมาณเท่าใดบุ 25 โต มันบ่ไข่เลยขายไปให้คนลาบกินครับ ไข่ตอนเอามาใหม่ใหม่ไข่อยู่ครับ มันไข่อยู่ พอโดนไปบ่ไข่ ไข่ก็มื้อละสามหน่วย สองหน่วย ไผรู้สาเหตุช่วยแนะนำแหน่ครับว่าเป็นหยังมันคือบ่ไข่ มันเกิดจากหยัง ไข่หลายสุดก็มื้อละแปดเก้าหน่วยครับ ลางมื้อก็บ่ไข่ก็มี ต้องเฮ็ดแบบใด เลี้ยงแบบใดครับ ช่วยแนะนำแหน่เด้อครับ เนี่ย เอาอาหารก็ให้แต่หัวอาหารครับ เบิ่งสิพาเบิ่ง คือบ่มีความรู้อิหยังเลย <laughs> เห็นเพิ่นเลี้ยงใน YouTube ก็เลยอยากเอามาลองเลี้ยงเบิ่งว่ามันไข่ดีบ่ ช่วยบอกแหน่เด้อครับว่ามันเป็นหยังคือบ่ไข่ สาเหตุ ต้องเฮ็ดแบบใดนะครับ ก็สิมาลองเฮ็ดคือคำแนะนำแล้วพามาเบิ่งครับว่ามันสิได้ผลบ่ หรือมันช่วงทายผล